สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันกับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะคะ กับช่องพระเครื่องมั่งมีนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์และไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ วันนี้ก็มาในโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการนะคะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลย มีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ นี่คือช่องทางการติดต่อนะคะ หลังไลฟ์จบน้องจะทิ้งไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ พี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่น้องจะลงนะคะ เดี๋ยวน้องมาเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ หนึ่งร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องขอ รายการที่หนึ่ง เดี๋ยวน้องซูมก่อน เป็นสมเด็จนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นสมเด็จคู่แบบนี้นะคะ สมเด็จนะคะ เป็นลงรักปิดทอง ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ สำหรับรายการที่หนึ่งนะคะ นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านก้น นี่นะจ๊ะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการที่สามนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย รายการที่สามนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อกันเลยนะคะ รายการที่สี่นะคะ จะเป็นปู่สุขนะคะ มีปิดตากับรูปภาพนะคะ เป็นพระปิดตากับรูปภาพแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมสามห่วงเลยนะคะ พร้อมใช้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สำหรับรายการที่ห้านะคะ แตกนิดนึงนะคะ กรอบนี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่หกนะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะ อยู่ในตลับแบบนี้นะคะ รายการที่หกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่เจ็ดนะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ นี่นะ สำหรับรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อกันเลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ จะเป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ นี่ เป็นพระนางพญานะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าอีกทีหนึ่งนี่นะคะพระนางพญานะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ นี่เลย รายการที่เก้านะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อคูณนะคะ นี่ น่าจะเป็นปีไหนเนาะ มีต่อโค้ดด้วยนะคะ เหรียญเจริญพรนะคะ ปีสามหกนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะสำหรับรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วลงรักอย่างนี้นะคะ นี่เลย เป็นพระอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ นี่นะคะ เลี่ยมเงินแบบนี้นะ รายการที่สิบสองนะคะ นี่เลย ต่อเลยนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่สิบสามเป็นพระรอดนะคะ นี่นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อเลยรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นกิ่งนะคะ เป็นกิ่งนี่นะคะ สวยมากพี่ๆรายการที่สิบสี่นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมในพลาสติกเก่าแบบนี้นะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะสำหรับรายการที่สิบห้านะคะ ต่อกันด้วยรายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ ด้านหลังมีตะกรุดอยู่ห้าอันนะคะ นี่นะคะ พระขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะสำหรับรายการที่สิบหกนะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆนี่เลย เหรียญลงยาสีเขียวนะคะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรูปไข่นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อกันเลย รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญครูบานะคะ เลี่ยมเงินฝังเพชรสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เหรียญหลวงพ่อกัน นี่เลยประมาณนี้เลยค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อเลย รายการที่ยี่สิบสองนะคะ จะเป็นพระ เอ่อ เขาเรียกอะไร ยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อเหมือนสีเงินเงินนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมมาแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะมีเหรียญแบบนี้นะคะ สำหรับรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ จะเป็น อ่า อะไรเนี่ย จิ้งจกนะคะ เป็นจิ้งจกนะคะ นี่แบบนี้นะคะ จิ้งจกคู่นะคะ สำหรับรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ นี่นะคะ เป็นเหมือนไม้นะคะ ไม้หอมนะคะ ไม้หรือเปล่า ไม้หรืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นไม้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆ เป็นพระปิดตาลงรักแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นเนื้อผงหรือเนื้อว่าน เพราะว่าเบามากเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นสมเด็จนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างค่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ จะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์เหมือนเนื้อเงินนะคะพี่ๆ นี่เป็นแบบนี้เลย เขาใส่มาอย่างนี้นะคะ น้องก็ไม่อยากแกะ นี่เลย รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ สำหรับองค์นี้เป็นเหรียญนะคะ เหรียญรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเลยนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ หลวงปู่อะไรเนี่ย สมชายนะคะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบนะคะ นี่เลย สำหรับรายการที่สามสิบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย รายการที่สามสิบนะคะ ขอโทษค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อเดิมเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะจ๊ะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเลยนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ นี่นะคะ นี่เลย เป็นเหรียญหล่อแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ นี่นะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญนะคะ สำหรับรายการที่สามสิบห้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบหก นี่นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตา นี่เลย นี่นะคะ เป็นพระปิดตาแบบนี้นะคะ สามสิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเลี่ยมแบบนี้นะคะ เลี่ยมเก่ามาเปิดหน้าแบบนี้นะคะ เปิดหลังแบบนี้เลย นี่นะคะสำหรับรายการที่สามสิบแปดนะคะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระหลวงพ่อโตนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะสำหรับรายการที่สามสิบเก้านะคะ นี่เลย รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบ นี่นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ นี่เลย ต่อเลยนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหัวแหวนหลวงพ่อทบนะคะ ใช่ไหมอ่ะ หนู หนูผิดไหม ไม่รู้นะ นี่นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่ๆ รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ นี่นะคะ เนื้อเก่าแบบนี้เลย รายการที่สี่สิบสามนะคะ นี่เลย ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ นี่นะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ด นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ พี่ๆ เป็นพระซุ้มกอนี่นะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ นี่นะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ นี่นะคะ รายการที่สี่สิบเก้า นี่เลย แบบนี้นะคะ เป็นพระรอดนะคะ เป็นพระรอด รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นปู่สุกนะคะ เป็นปู่สุกเลี่ยมอยู่ข้างในแล้วก็เลี่ยมอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เลย รายการที่ห้าสิบนะคะ นี่นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ จะเป็นพระล่วงยืนแบบนี้นะคะ สำหรับรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ ต่อเป็นห้าสิบสองนะคะ ห้าสิบสอง รายการที่ห้าสิบสองนะคะ จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ประมาณนี้นะคะ พี่ๆ นี่ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะ นี่เลย รายการที่ห้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสี่นะคะ จะเป็นพระแบบนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นสมเด็จองค์เล็กนะคะ สมเด็จองค์เล็กแบบนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ นี่ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการห้าสิบหกนะคะ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ นี่เลยประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ อ่า รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญอย่างนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ สวยมาก รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบเก้า เป็นพระรอดนะคะ แต่ว่ามีสองหน้านะคะ จะเป็นเนื้อโลหะนะคะสำหรับรายการที่ห้าสิบเก้านะคะ นี่นะคะ รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นพระรอดนะคะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบนะคะ เป็นนางนะคะ รายการที่หกสิบนะคะ นี่นะ รายการที่หกสิบนะคะ รายการนี้คือรายการที่หกสิบนะคะ ต่อเลย รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ รายการที่หกสิบเอ็ดค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆ รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปรายการที่หกสิบสองนะคะ จะเป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดแบบนี้นะคะ เหมือนเงินนะคะ นี่เลย พันๆแบบนี้นะ นี่นะคะ เป็นตะกรุดนะคะ รายการที่หกสิบสองนะคะ นี่เลย ต่อไปรายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นปู่ทวดอยู่ในตลับแบบนี้นะคะ หกสิบสามนะคะ นี่นะ รายการที่หกสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบสี่ค่ะ เป็นพระเนื้อดินนะคะ รายการที่หกสิบสี่นะคะ นี่นะคะ สำหรับรายการที่หกสิบสี่นะคะ นี่เลย ต่อไปรายการที่หกสิบห้านะคะ จะเป็นนางพญาอกนูนนะคะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะ อกนูนเล็กนะคะ นี่เลย เป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ นี่นะ รายการที่หกสิบห้านะคะ นี่เลย หกสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ สำหรับรายการที่หกสิบหกนะคะ นี่เลย รายการที่หกสิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ นี่นะคะ รายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ เลี่ยมสวยมาก รายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ ต่อเลย รายการที่หกสิบแปดนะคะ นี่นะคะ รายการที่หกสิบแปดนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับรายการที่หกสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่หกสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่หกสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม เริ่มเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ รายการที่หกสิบเก้านะคะ ต่อเลยรายการที่เจ็ดสิบนะคะ จะเป็นเหรียญฉลุนะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาฉลุแบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ดสิบนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ นี่เลย ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ จะเป็นกำไลนะคะ กำไลแบบนี้นะคะ กำไลท้าวเวสนะคะ พี่ๆ กำไลของท้าวเวสนะคะ นี่เลย ใส่ได้เลยนะคะ นี่ น้องจะใส่ให้ดูอยู่ แต่ว่าใส่ได้เลยนะ นี่นะคะ กำไลท้าวเวสสวยมาก ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสาม นี่นะคะ นี่เลย รายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ ต่อเลยรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ นี่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบสี่ ประมาณนี้นะ รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เป็น เอ่อ เป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อดำๆแบบนี้นะคะ แต่ก็เก่าอยู่นะคะ นี่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ นี่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ นี่ รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ จะเป็นพระพรหมนะคะ นี่เลย รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ เป็นนางค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ นี่เลย รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบแปดค่ะ รายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ นี่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบเก้าค่ะ ต่อไปรายการที่แปดสิบนะคะ จะเป็นมีด นี่นะคะ เป็นมีดแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ถอดมา เป็นแบบนี้นะคะ รายการที่แปดสิบนะคะ มีดนะคะ รายการที่แปดสิบนะคะ นี่นะคะ อืม น่าจะเป็นกระดูกนะคะ รายการที่แปดสิบนะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่ แปดสิบเอ็ดนะคะ มันจะเป็นตะกรุดเล็กๆแบบนี้นะคะ แปดสิบเอ็ดนะคะ นี่เลย ตะกรุดแบบนี้นะคะ รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ แปดสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบสองนะคะ จะเป็นท้าวเวสอย่างนี้นะคะ เป็นพระบูชาตั้งหน้ารถได้นะคะ นี่ท้าวเวสแบบนี้เลย นี่นะคะ รายการที่แปดสิบสองนะคะ จะเป็นท้าวเวสแบบนี้นะคะ รายการที่แปดสิบสอง ต่อไปรายการที่แปดสิบสามนะคะ เป็นซุ้มกอนะคะ เป็นซุ้มกอ รายการที่แปดสิบสามเป็นพระซุ้มกอสองหน้าแบบนี้นะคะ นี่เลย รายการที่แปดสิบสามนะคะ ต่อเลยนะคะ รายการที่แปดสิบสี่นะคะ จะเป็นกะลานะคะ เป็นกะลาหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นกะลาแกะอย่างนี้นะคะ เป็นรูปหลวงปู่ทวดนั่งนะคะ นี่เลย กะลาตาเดียวนะคะ มีจานนะคะพี่ๆ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ จานเต็มเลยนะคะ สำหรับรายการที่แปดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบห้านะคะ เป็น เป็นประหลัดขิกนะคะ เป็นไม้แบบนี้นะคะพี่ๆ นี่นะ เป็นไม้เก่าแบบนี้นะคะ นี่เลย เป็นประหลัดขิกนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ นี่เลย เป็นรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ มียันด้วยนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะ รายการที่แปดสิบหกนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องด้วยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องพระเครื่องมั่งมีนะคะ อ่า เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ วันนี้ก็ยังไงก็ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ